คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ้า
ให้เริ่มพรนะโย
ค่ะ พระอาจารย์ติดต่อมาโทษจากไสค่ะพระอาจารย์
ก็จากอ่าอำเภอเสิงสางจ้า
พระอาจารย์เสิงสาง
จังหวัด นครราชสีมาจ้า
จ้าจากโคราชเนาะค่ะ
อ่า
พระอาจารย์จะมีแนวทางแบ่งปันญาติโยมแม่นบ่ค่ะมื้องวดนี้
แม่นจ้าก็ก็เพิ่งปล่อยนี่ล่ะแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วบ่ได้ปล่อยจักเที่ย
โอ้ เป็นงวดแรกบ่ค่ะครั้งแรกที่ออกคลิปหรือเปล่าค่ะ หรือว่าเคยให้ทางช่องใดหรือยังค่ะ
จ้าจ้า
ครั้งแรกบ่ค่ะ
จ้าครั้งแรกจ้า
โอ้ยครั้งแรกเลยเนาะค่ะ เป็นหวยคำนวณบ่ค่ะพระอาจารย์
มันเป็นหวยคำนวณนี่ล่ะ
พระอาจารย์เฮ็ดเอง
จ้าเฮ็ดเอง
จ้างวดที่ผ่านมาพระอาจารย์เฮ็ดได้ตัวใดค่ะ เข้าบ่ค่ะ
งวดที่ผ่านมาไอ้เฮ็ดได้ศูนย์สามเจ็ดแล้วก็งวด งวดที่แล้วมากก็สองห้าแปดสามงวดเฮ็ดมาแต่ว่าบ่ได้ปล่อย
เฮ็ดมา เฮ็ดมาแล้วสามงวดบ่ค่ะ เข้าสามงวดบ่ค่ะ
จากของตามงวด ให้มันมั่นใจกันเลยว่าเอ่อทดลองกันนะลองบอกญาติโยมบอกแอดมินเหมือนกันนะค้นหาเบอร์จนจนได้ไหมเอาแนวทางไปลองเบิ่งมันก็บ่หลายหางดอก
งวดงวดนั่นได้ศูนย์สามเจ็ดก็คือเข้าศูนย์สามเจ็ดตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้า
แล้วก็งวดถัดมาหยังก็ค่ะ บอกหนูใหม่กันแน่ค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งเออก็สามตัวตรงอีกแม่นบ่ค่ะ
จ้าแล้วก็งวดมางวดที่วันที่หนึ่งมันหันน่ะสองห้าแปด
ป้า ป้าดสามตัวตรงสามงวดติดเลยแม่นบ่ค่ะป้าดเป็นหวยคำนวณเฉพาะเลยเนาะค่ะ
เอา ครับ จ้าจ้าโดยเฉพาะไอ้คำนวณโดยเฉพาะ เตรียมยัง
เตรียมแล้วค่ะพระอาจารย์
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ข้างล่างเจ็ดเก้า
ข้างล่างเจ็ดเก้า
นั่นล่ะผู้ใดมักสองตัวสามตัวก็คำนวณไอ้จับออนกันเอง เออไอ้อันนี้ชื่อไห้นี่ถ้ามันกับบ่มีตัวสี่อันนี้เนาะมันก็เน้นซ้ำกันนั่นล่ะ
สามหกศูนย์ แล้วก็เก้าสองห้า
อ่า
แล้วก็เจ็ดเก้าล่าง
เก้าสองห้า
ปูนพระอาจารย์เน้นตัวใดเป็นพิเศษค่ะ ระหว่างสามหกศูนย์กับเก้าสองห้านี่ค่ะ
แต่บ่เน้นตัวใดก็เสมอต้นเสมอปลาย
เสมอต้นเสมอปลายเลยเนาะค่ะ
อ่าท่านท่านท่านหลักหลากหลายมันก็เสียดายน้องก็เอาตัวเสมอต้นเสมอปลายไปเลยแต่ว่าเจ็ดเก้านี่ข้างล่างเนี่ยก็ลองมึงมันมันไม่ได้กลับดอกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าล่างบ่ต้องกลับบ่ค่ะ
แต่ว่าต้องกลับ
ปาด
ไอ้ข้างบนก็บ่ต้องกลับ แต่ว่าโตดเอา
อืม
สองตัวก็ตัดเล่นเอา
ตัดเอาแตะท้ายมันบ่ค่ะหกศูนย์กับสองห้าบ่ค่ะ
แล้วแต่ที่แล้วแต่ที่ตัดนะ
อืม แล้วแต่ FC สิตัดเอาเด้อค่ะสามหกศูนย์กับหกประตูหกศูนย์สามหกสามศูนย์จังซี่เนาะค่ะ
ถ้า อ่าแล้วแล้วแต่ที่ตัด
อืม
ถ้าเขาตัดมันก็เก้าสามสามเก้าหกสองสองหกศูนย์ห้าห้าศูนย์อย่างเงี้ย
เอาเก้า
เนี่ย
จ้า
แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์อย่างเงี้ยถ้าเขาสิตัดตัดเล่นแต่ว่าอาตมามันมาเงินมันหลายโพด มันหลายประตู
ค่ะ
ถ้าเขาตัดเลยถ้าเขาเอาตรงๆตัวเอากับพ่อมันมันบ่ได้เปลืองเงินหลายขั้นเขาขั้นถือก็ถือตรงๆอะนะ
กะ
เอาก็เข้าตรงๆทีนะมันมันบ่ได้กลับหลายตัว
กด คันว่ามันหลายตัวก็เอาแตะท้ายเนาะค่ะพระอาจารย์เอาเป็นหกศูนย์กับสองหางสี่ก็ได้เนาะค่ะ
จ้า
แต่ว่าให้กลับน้ำแน่หกศูนย์ศูนย์หกสองห้าห้าสอง
จ้า จ้า
แล้วก็สามตัวนี่ก็ให้คูณเอาเนาะค่ะ
โอ้คูณเอา
ค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าอาตมามานั่งคำนวณคำนวณโดนแล้วล่ะ แต่ว่าเฮ็ดสูตรใดมันก็บ่เข้าสูตรใดก็บ่เข้าบัดนี้มาเปลี่ยนสูตรใหม่บัดนี้ก็เลยมันมาเข้าสามงวด งวดสี่งวดที่สี่ไปวังหันก็เลยอยากลองให้แนวทางไปลองเบิ่งอะนะ
ค่ะ มีคนถือกนำพระอาจารย์บ่ค่ะญาติโยมที่ไปวัดไปว่าเพิ่นเพิ่นถือกนำบ่พระอาจารย์ได้บอกเพิ่นซื้อบ่ค่ะ
บ่บ่บ่ได้บ่ใครให้บ่ใครปล่อยแบบว่าคือญาติโยมนี่เรียนทีละ10บาท20บาทก็เลยบ่อยากปล่อยนะมันบ่พอจะได้สร้างไอ้ศาลานะ
โอ้พระอาจารย์นี่อยากสร้างเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังสร้างศาลาบ่ค่ะ
เออ อ่าเดี๋ยวสิถ่ายรูปไปให้เบิ่งดอก
อ๋อสร้างศาลาอยู่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งบอกญาติโยมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเลขเข้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญมีโชคมีลาภนำเนาะค่ะ
แต่เก้าบาทยี่สิบบาทก็บ่เป็นหยัง
จ้าตามกำลังศรัทศรัทธาเราเนาะค่ะ
ตามกำลังศรัทธาแต่แต่จะบอกญาติโยมซื้อหลายๆตัวละกี่บาทก็พอ
ค่ะบ่ได้บอกให้ทุ่มบ่ได้บอกให้หยังซื้อพอได้ลุ้น
ก็ก็ก็ได้ใหญ่รุ่นน้ำเขา
จ้าแม่นแม่นค่ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
ไอ้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้นี่ห้าก็แต่ก็เบอร์ได้บัดนี้โทรไปกับว่าติดบัดนี้ค้นหาตัวใดก็บ่ได้อ้าเนาะ
ปู่คือไปเห็นไปเห็นเบอร์อยู่คลิปใดล่ะค่ะบานนี้
คลิปคลิปอาจารย์ไหนที่เว้ามองหันเนี่ยจำบ่ได้
โอ้บ่เป็นหยังค่ะ อ่า
คนหล่อคือจำเคยหาเบอร์ยากแท้เนาะ
<laughs> ช่วงนี้บ่ค่อยลงเบอร์โทรค่ะ อั่นคลิปคลิปก่อนก่อนน่ะ ลงเบอร์โทรเกือบเกือบทุกคลิปอยู่ค่ะ
ตอนตอนนั้นบ่บ่ได้บ่ได้จดไว้แล้วตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดสูตรก็เลยบ่จด
อ๋อ
มาที่นี่ก็ได้เลยเฮ็ดสูตรแตะก่อนนี่เดี๋ยวไปหมู่เพิ่นไอ้ไปกู้ไอ้หยังอะแต่ก่อนก็คือกันนั่นล่ะแต่ก่อนมันก็ก็ได้ตัวเดียวคือกันได้ได้ล่างได้บนคือกัน แบบนี้ไม่บ่ได้นั่งบ่ได้นี่เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาบอกจักเที่ยเลยบ่บ่บ่ได้บ่มีคนเฮ็ดไอ้ใบสีให้ใบสีเทศใบสีอันนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแต่ก่อนบอกโยมถือดีดีตัวมากินอันนี้แล้วก็เลยบ่ได้อันนี้เลยมาคำนวณเอา
อืม ค่ะ ถ่ายคลิปแล้วให้พรญาติโยมแหน่ค่ะ
อ่าขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคุ้มมังวดปรารถนาอันเฮาคิดดีทำดีมันก็ได้ดีเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
ให้ได้รับเงินรับทองกันทุกๆคนขอให้ได้กำเงินกำทองกำเงินหมื่นเงินแสนกำเงินล้านแต่ถ้ามันเข้าก็สิเฮ็ดให้ไปเรื่อยๆล่ะ
จ้า
อาตมาบ่หลายตัวดอกุก็มีอยู่สองหางสามหางแค่นั้นแหละอย่างหลาย
สาธ ค่ะ
มีแต่สามตัวสองตัวก็น้อย
ค่ะ
เจริญสุข
พระอาจารย์ สาธุจ้า
จ้า เจริญสุขเจริญธรรมเด้อโยมโชคดีโชคดีจ้า
จ้ากราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลาย ๆ เด้อค่ะกราบนมัสการจ้า
จ้าจ้า เจริญพรจ้า
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้าง ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
ก็ แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูซ่าเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหนาลานก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาสร้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมใน คาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ